เป็นคนที่ไม่มีหน้าอก อยากจะใส่เสื้อผ้าที่มันแบบว่าใส่แล้วมันมีบุคลิกภาพที่มันดีขึ้นนะคะ คือให้เรามีความมั่นใจขึ้น ยูฮูนี่มาพร้อมกับความสดใสเปล่งปลั่งเลยจ้าวันนี้คือแบบว่าหนึ่งเดือนผ่านมาจะมาอัปเดตเมาส์มอยให้ฟังเกี่ยวกับการศัลยกรรมหน้าอกจ้า คือแบบ อืมปลื้มมากเลยคือแบบเป็นเนินทรงสวยนี่อยากให้ดูใกล้ๆนะดูสิใส่ชุดอะไรก็มั่นใจเมื่อก่อนอิมต้องใส่แบบว่ายัดฟองน้ำแบบหนามากเลย อันนี้คือแบบใส่ปกติเลยอะแล้วก็มีเนินหน้าอกอิมคิดว่าผู้หญิงส่วนใหญ่ต้องการแบบอย่างนี้อยู่แล้ว ตัวอิมเองด้วยไงค่ะเวลาเราใส่ชุดอะไรเงี้ยมั่นใจมากเลย แล้วก็เป็นเทคนิคของคุณหมออะค่ะ คือเขาจะออกแบบตามสรีระของเราด้วยนะว่าของเราเนี่ยใช้ประมาณขนาดนี้นะ แบบนี้นะ ก็เลยแบบสมส่วนแล้วรู้สึกชอบมากอะคือแบบใช่เลยสำหรับตัวอิมนะ คือมันไม่ใหญ่เกินไปหรือเล็กเกินไปเพราะถ้าใหญ่เกินไปก็จะออกข้างๆใช่ไหมเพื่อนๆเคยเห็นใช่ไหมที่เวลาแบบว่าคนเสริมหน้าอกแล้วเนื้อมันออกตรงเนี้ยซึ่งมันจะไม่ถูกสรีระแต่ตัวอิมอะชอบที่แบบว่าเฮ้ยให้มันดูเป็นธรรมชาติ แต่คุณดูมีแบบหน้าอกนะเอออะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาเราใส่ชุดเนี่ยมันจะดูมีแบบว่าเซ็กซี่เล็กน้อยเล็กน้อยแล้วยิ่งเป็นเทคนิคของคุณหมอนะคือเทคนิค Barbie Breast โอ้โห อันนี้คือใส่เสื้อในแบบปกติเลยนะเพื่อน อิมสามารถใส่เสื้อในแบบเนี่ยเพื่อนๆมันบางมากเลย แล้วมันแบบดีมาก ไม่ต้องแบบอะไรมากมาย เข้าไปใกล้ๆไหมเนี่ย เข้าไปใกล้ๆไหมเนี่ย สวยมาก ชอบจริงๆ แล้วก็ปลื้มฝีมือคุณหมอดารินทร์ม่วงไทยมาก เพราะว่าเขาเก่งจริงๆนะ เพราะเขาเป็นผู้หญิงด้วยมั้งเลยเข้าใจสรีระของผู้หญิงอะมาที่ The SiB ได้เลยค่ะ แล้วตอนนี้เขามีโปรโมชั่นด้วยนะ